สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อย FC อุ๋งอิ๋ง มื้อนี้ก็มีเรื่องตลกตลกสิมาเว้าให้ฟังเนาะแล้วก็มีเรื่อง น้ำตานำ ถึงขั้นกับน้ำตาไหลเลยก็มีนะครับมื้อนี้ มีเรื่องหยังแหน่ เรื่องแรก จุดไปที่อีหลาเลยครับเป็นจังไดครับมื้อนี้อีหลาบอกว่า เช่าห้อง แอร์ยังดี แต่กลายเป็นว่าได้นอนห้องพัดลม ตื่นขึ้นมาฮ้อนก็ฮ้อนว่าเป็นหยังคือเปิดแอร์บ่ได้เป็นหยังคือแอร์บ่ติด บ่มีหยังครับ ลูกสาวเฮาก็ยังว่าล่ะเนาะ คนมันยังแบบบ้านๆบ่เคยเข้า ห้องพัก แบบ อยู่ในห้องแบบ กับอีกคนหนึ่งก็คือบ่เคยได้อยู่เนาะก็คือป้า <laughs> ป้าวันก็บ่เคยไปนอนห้องเช่าจั่งซี้เช่าจั่งซี้เนาะก็เลยกลายเป็นว่าพากันหาหม้องเปิดแอร์บ่เห็น <laughs> สุดท้าย อิหยังรู้บ่ครับ ต้องเอาการ์ดน่ะเสียบครับ เสียบหม้อง ไฟน่ะมันสิได้ติดเนาะแต่บังเอิญมันบ่ฮู้โอ้นี่ก็บ่ได้ถามไผเดะ นั่นน่ะก็อยู่ร้อนๆจั่งซั้นน่ะเนาะจนได้ตื่นอาบน้ำกลับเข้าออกก่อนเขาอีกอะ <laughs> ก็บ่มีหยังครับมันก็เป็นธรรมดาของคนเฮาเนาะบ่เคยเข้าไปเช่าห้อง จั่งซี้เนาะส่วนมากก็อาจสิเป็น พ่อเอกหรือแม่หน่อยเฮ็ดให้จั่งซี้มื้อนี้ก็พ่อเอกแม่หน่อยก็ว่าเหนื่อยคือกันเนาะก็ต่างคนต่างเข้าไปนอนก็คิดว่าลูกสิได้เฮ็ดได้ แต่ที่ได้ป้าวันก็เฮ็ดบ่เป็นอีกนั่นก็ เว้าง่ายๆก็บ่ฮู้อะครับบ่ฮู้ว่าต้องใช้ก๊าซคิดว่าเอ๊ะพัดลมเสียหรือแอร์คิดว่าแอร์เสียว่าซั่นเปิดไฟพัดติดว่านั่นมัน แต่ละหม้องมันบ่คือกันครับหม้องแหน่มันก็เข้าไปก็เอาเสียบไฟถึงสิติดแอร์ถึงสิติดหม้องแหน่พัดว่ามันแยกครับไฟต่างหากแอร์ต่างหากมันแยกออกครับก็คือเพื่อให้เฮาใส่แบบว่าเกิดบ่ได้ใส่แอร์จังซี่เนาะก็ใส่พัดลมไปจังซี่เนาะเกิดบนบรรยากาศมันเย็นจังซี่เนาะ แต่ในเมืองน่ะมันบ่ได้ครับมันต้องเปิดพร้อมกัน อันนั้นบังเอิญมันเป็นต่างจังหวัดเนาะ ก็บ่มีหยังครับเป็นเรื่องสนุกๆของลูกสาวก็มาเว้าลูกสาวก็บ่อายนะครับเพราะมันเป็นธรรมชาติลูกสาวก็ยังมาเว้าให้ฟังให้พ่อๆแม่ๆ ในหมอลำนั่นล่ะให้เว้าให้ฟังก็เป็นสนุกสนานกันครับบ่เครียดหยังครับ ก็บ่ต้องเครียดนะครับมันเป็นสนุกสนานเฮาให้ลูกสาวเฮาแบบ จังใดก็บ่ทันฮู้เนาะ <laughs> เดี๋ยวก็ฝึกไปเรื่อยครับเดี๋ยวก็ฮู้เองครับนี่แหละประสบการณ์ครับประสบการณ์ชีวิตให้เฮ็ดให้เฮาฮู้เรื่องฮู้เองนั่นแหละครับ คือกับน้องฮ้องเพลงนะครับฮ้องดุๆฮ้องซุมื้อซุมื้อท่องซุมื้อน้องก็สิเก่งนะครับ บ่มีหยังหลายหรอกครับมันก็เป็นเรื่องปกติ แล้วก็ต่อมาก็มีอีกเรื่องนึงนะครับ โอ้ยยายอีกคนหนึ่งนั่นครับ บินมาจากเยอรมันนะครับโอ้ยมาหาน้องก็บอกค่าตั๋วตั้ง 80,000 ว่าซั่น ป๊าดฮักคักฮักแน่เนาะฮักอีหลี ฮักจนแบบจักสิว่าจังไดเนาะ <laughs> อาจจะคือพวกผมเนี่ยแหละครับพวกเฮานำกันเนี่ยแหละก็อาจสิฮัก แต่เฮาน่ะมันอยู่ไกลได้เห็นแน่หยังแน่มันก็เลยบ่ถึงกันกับแบบ ขนาดนั้นเนาะแต่คนเฒ่าเขาก็อาจจะอยู่ไกลเนาะอยู่เลยเยอรมันเขาบินมาเห็นก็ เป็นเรื่องปกติครับเป็นก็ได้กอดได้เห็นหน้ามันก็ยังว่าเนาะอีหลาเฮาน่าฮักเนาะพออยู่ไกลๆแล้วมันน่าฮัก คือแนมแล้วมันโอ้ยมันน่าฮักดีเนาะมันบ่คือแบบคนอื่นอันนี้มันเป็นธรรมชาติของเด็กน้อย ซุนๆไปอีกคนนึงอ่ะ คือเด็กน้อยเบิ่งแล้วมันดูดีดูน่าฮักนั่นล่ะ ไผๆเห็นก็คือสิฮักสิหอมจังซั่นล่ะครับเบิ่งนะครับพอลงจากรถได้คนก็โอ้ มาเต็มเนาะมาขอถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายหยังอะไรอีหล่าเฮาก็ดีเด้ครับถ่ายให้จนหมดซุคนนะครับ ถ่ายจนหมดซุคนแล้วถึงพ่อถึงโอเคถึงไปต่อจังซี่โอ้ยบ่มีไผดอกครับบ่มีคนดังหม้องใดดอกครับสิเฮ็ดจังซี่ มีแต่อีหล่าเฮาคนเดียวนะเนาะเฮ็ดหยังก็น่าฮักไปหมดเนาะ แม้แต่ พ่อแม่อยู่หน้าเวทีอ่ะ ก็ ถ้านั่งถ้าเบิ่งนี่มีแต่คนบ่แม่นคนวัยรุ่นคือแต่ก่อนเลยครับ มีแต่วัย โอ้60 70เพิ่นนั่งท่าลูกสาวเฮา แต่มื้อนี้ก็เสียใจหน่อยนึงนะครับบ่ได้ check sound เพราะว่ามันมีธุระเนาะบ่มีหยังนะครับมันบ่เป็นหยังครับเป็นเรื่องปกติเมื่อเขาต้องการ ทำกิจกรรมของเขาก็เขาก็บ่ได้ check sound ว่าเป็นหยังเนาะ บ่ซีเรียส ลูกสาวเฮาก็ไปนั่งเล่นหยอกเย้ากันไปมันมีความสุขเนาะเห็นแล้วก็โอ้ยอยากไป อยู่ใกล้ๆลูกสาวอยากไปนำ เดี๋ยว เกิดมื้อนึงอ่ะ มีโอกาสดีๆอาจสิได้ไปนำก็ได้ หากอาจข้างหน้ามีโชคมีลาภเนาะมีเงินมีทองหลายก็ย่างต่อหรือก็สิอาจเฮ็ดคลิปแล้วได้เงินเนาะ ตอนนี้ก็เหลือมันจักผมก็บ่ฮู้คือกันว่ามันใช้เวลาเท่าใดครับเรื่องการแบบยื่นขอ สร้างรายได้เนี่ยไผฮู้บอกมาแหน่ครับผมบ่ทันฮู้เด้นี่ ผมบ่ทันฮู้ว่าผมสิเฮ็ดจั่งใดเกิดสิว่ามัน คนครบ 1,000 นี่ แล้วแม่นคนครบ 4,000 คนเบิ่ง 4,000 ชั่วโมงแม่นบ่ผมก็บ่เข้าใจไผฮู้ก็ เม่นบอกมาได้เด้อครับบอกแน่เด้อครับ มาบอกให้ เพราะว่าผมบ่ฮู้อีหลีแต่ตอนนี้บ่ทันมีรายได้ครับเพราะว่ามันบ่ทันถึง คันอยากให้มีรายได้ก็ซอยเบิ่งซอยแชร์ให้แน่เด้อครับซอยกดติดตามให้แน่คอยเบิ่งนะ หลายๆแน่อาจสิได้มีรายได้กับเขา สิได้มีเงินใช้ ได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าให้เนาะ คนเฮาก็อายุป่านนี้แล้วเนาะจักสิเฮ็ดหยังแท็กซี่ก็สิหมดสิ้นปีนะครับธันวาเนี่ยก็หมดแล้วหมดอายุได้บ่แม่นว่าผ่อนหมดเด้ผ่อนหมดตั้งดนแล้วครับ แต่สิ้นปีเนี่ยมันสิหมดอายุครับก็สิขับแท็กซี่บ่ได้มันก็ต้องเป็นรถบ้านนั่นแหละครับท่านอาจมีเงินก็สิไปตกแต่งรถให้มันดีขึ้นแล้วก็ได้อาคันนั่นแหละครับ ตามลูกสาวหาเงินส่งมาให้ลูกกินส่งมาให้ลูกเรียน ลูกอยู่นี่ก็ให้อยู่กันสองคนพ่อก็อาจสิได้หาเงิน ไปข้างนอก มีเงินก็อาจสิส่งมาวนกลับมาที่นี่คันเกิด มาแถวนี้มันก็ต้องวนกลับมาบ้านหาลูกหาเต้าล่ะบ่มีหยังหลายครับมื้อนี้ก็คุยกันไปคุยกันมาจักสิคุยหยังแน่เนาะ <laughs> มื้อนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อครับซอยแน่เม่นให้แน่ครับ มื้อนี้มันยังไงครับสวัสดีครับ